โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่นะครับน้องมิโคล่าที่กำลังจะเข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยหัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือพรุ่งนี้เราควรจะเปิดน้องมิโคล่าหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคำตอบนะครับเดี๋ยวผมให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกัน ถ้าใครที่เป็นสายฟรีสาย value นะครับไม่ได้เติม อย่าเพิ่งรีบเปิดน้องครับ เพราะอย่างที่บอกไปในเซิร์ฟทดสอบนะครับ ถ้าเราดูจากผลประกอบการเนี่ยบอกเลยว่าตัวน้องเนี่ยทำหน้าที่ออกมาได้ไม่ดีมากเท่าไหร่นะ สาเหตุก็เพราะเราอาจจะยังจัดทีมที่ ไม่ถูก combo กับน้องนะครับ มันก็เลยแสดงประสิทธิภาพได้ไม่ดี รวมไปถึงยังไม่สามารถยกระดับน้องได้มากพอนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้จากที่ผมดู set skill เนี่ยบอกเลยว่าระดับที่ควรอยู่ของน้องนะครับ ขั้นต่ำควรจะเป็นระดับเทพนิยายบวก หรือปลดอาวุธประจำตัวขึ้นไป น้องถึงน่าจะแสดงประสิทธิภาพได้เยอะนะ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าใช้ตัวละครตัวอื่นน่าจะดีกว่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ และอีกหนึ่งคำถามที่มีหลาย ๆ คนนะครับถามผมเข้ามาเยอะมากเลยก็คือ ผู้เล่นใหม่ระหว่างตู้น้องลิลี่เมย์กับมิโคล่าเนี่ยควรจะเปิดตู้ไหนดี ควรจะข้ามลิลี่เมย์ไปเปิดมิโคล่าเลยหรือเปล่านะครับ จากข้อมูลที่ผมรวบรวมมาถึงตรงนี้นะ ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะเปิดตู้น้องลิลี่เมย์มากกว่าน้องมิโคล่านะครับ และถ้าถามว่าทำไมถึงควรจะเปิดลิลี่เมย์มากกว่านะครับ นั่นก็เพราะตอนนี้ลิลี่เมย์หลายๆคนเนี่ย test กันไปเยอะแล้วนะครับ แล้วตัวน้องเนี่ยเก่งจริงเพื่อนๆ เป็นตัว meta นะครับในหลายคอนเทนต์ของเกม ไม่ว่าจะเป็นบอสแดนฝันนะครับ ดัน stage พี วี พี เรียกได้ว่าน้องลิลี่เมย์ตัวเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกคอนเทนต์ ยิ่งไปกว่านั้น ต่อให้เราไม่สามารถปลดน้องถึงระดับสูงได้นะครับลิลี่เมย์ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะ ที่สำคัญลิลี่เมย์เนี่ยเป็นตัว limited ตัวใหม่ที่ดีที่สุด ตั้งแต่เกมเคยเปิดตัวละครออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะเปิดตู้ลิลี่เมย์ก่อนน้องมิโคล่านะ และอีกสาเหตุหลักที่สำคัญที่ควรจะเปิดลิลี่เมย์นะครับก็เพราะตัวลิลี่เมย์เนี่ยเป็นตัวละคร damage เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเกมแนวไหนก็ตามนะครับตัวละครที่สำคัญที่สุดในช่วงแรก เราควรจะปั้นตัวละคร damage เพื่อไว้ใช้แบกทีมแบก ไอ ดี ก่อนนะครับเพราะต่อให้เพื่อนๆมีตัวละคร support ที่ดียังไง แต่ถ้ามันไม่มี damage เนี่ยมันก็ไม่สามารถเคลียร์คอนเทนต์หรือจบ fight ต่อสู้ต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกที่เพื่อนๆควรลงทุนเนี่ยก็ควรจะเป็นตัวละคร damage อย่างเช่นน้องลิลี่เมย์ตัวนี้นะ ที่ผมบอกได้เลยเพื่อนๆเปิดไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและในส่วนของน้องมิโคล่านะครับถามว่าทำไมถึงไม่ควรเปิด สาเหตุก็เพราะเกมนี้นะครับเวลาที่เราจะเปิดตัวละครตัวอะไร ส่วนมากเราจะต้องดัน ยกระดับตัวละครเนี่ยให้เป็นระดับสูงนะครับมันถึงจะปลดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆได้นะครับมันเลยทำให้ผมคิดว่าตัวละครมิโคล่าเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครผู้เล่นใหม่นะพอน้องมิโคล่าเป็นตัวละครสาย support ที่เราควรจะมีตัวละครมากพอใน ไอ ดี นะครับในการจัดทีมให้กับน้องนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับง่ายที่สุดเลย ก็ผมจะยกตัวอย่างความสามารถของน้องมิโคล่านะครับมาเปรียบเทียบกับสโมกี้ให้เพื่อนๆดูว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันสามารถ buff ทีมได้แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะหลังจากที่ปลดทุกอย่างสุดแล้วนะครับทุกอย่างตรงนี้จะเป็นสรุปความสามารถในการ buff support เพื่อนร่วมทีมนะครับสำหรับน้องมิโคล่านะครับสามารถ boost พลังโจมตีให้กับทีมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนสโมกี้นะครับเรียกได้ว่าชนะขาดเพื่อนๆสามารถ boost ถ้าเงื่อนไขครบนะครับสามารถ boost พลังโจมตีได้สูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอย่างที่สองครับการ heal หรือการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับในส่วนของการฟื้นฟูถ้าเงื่อนไขครบทั้งสองตัวนะครับส่วนตัวผมมองว่าความสามารถในการ heal เนี่ยอาจจะค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่การ heal ของมิโคล่าบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆปลดไม่สูงนะครับการ heal เนี่ยค่อนข้างลำบากนะเพราะความสามารถในการ heal ต่อวิของน้องมิโคล่านะครับต้องบอกว่าค่อนข้างต่ำนะตัวน้องมิโคล่าจะได้ heal เยอะจริงๆจากท่าไม้ตายนะครับหลังจากที่น้องมิโคล่าใส่ทำ damage ใส่ศัตรูถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวน้องเองนะถ้าเพื่อนๆไม่ปลดอาวุธประจำตัวของน้องนะครับบอกเลยว่าไอ้ heal ตรงนี้เนี่ยมันจะขาดไปครับแล้ว heal ได้จริงๆของน้องมันจะเหลือแค่สองท่านะครับซึ่งถ้ามาเทียบกันผมว่าสโมกี้ heal เนี่ยน่าจะกินขาดนะที่สำคัญที่สำคัญเงื่อนไขการ heal ต่อวิของน้องเป็นตัวละครที่ใช้ค่อนข้างยากนะแล้ว heal ต่อวิเนี่ยถือว่าต่ำเลยนะครับสโมกี้ heal ต่อวิเรียกได้ว่ามากกว่าน้องมิโคล่าเกือบเท่าตัวนะแต่แน่นอนสโมกี้มันก็จะมีเงื่อนไขของเขาเองอยู่นะครับคือเขาห้ามถูกขัด <laughs> แค่นั้นเลยนะสำหรับตัวสโมกี้นะครับ buff ต่อมานะครับก็จะเป็น buff ความว่องไวนะครับสำหรับความว่องไวหรือว่า haste ในส่วนนี้มิโคล่าจะชนะครับมิโคล่าสามารถ boost ให้ทีมได้ถึง สี่สิบ หน่วยนะครับแต่ว่าสโมกี้จะสามารถ boost ให้ทีมได้แค่ สามสิบ หน่วยเท่านั้นนะครับและในส่วนของ buff อื่นๆที่เหลือนะครับตรงนี้เนี่ยสโมกี้จะไม่มีแล้วเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยก็คือเหมือนน้องมิโคล่ากินขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันระยะไกลความทนทานรวมไปถึง boost พลังป้องกันสามค่านี้สโมกี้ไม่สามารถมอบให้กับทีมได้นะครับแต่แน่นอนความสามารถรอบด้านขนาดนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเงื่อนไขการใช้งานของมิโคล่าเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างยากถ้าเทียบกับสโมกี้พอสโมกี้นะครับเวลาที่ใช้งานจริงถ้าไม่โดนขัดสุดท้ายแล้วเนี่ยวงมันแทบจะใหญ่ทั้งจอนะแต่ว่ามิโคล่าวงเขาจะจำกัดนะครับว่าแต่ละโซนเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่บ้างนะและอีกหนึ่งสาเหตุหลักๆที่มิโคล่าไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับคือตัวน้องเนี่ยเป็นตัวที่ตีระยะประชิดเพื่อนๆระยะโจมตีหนึ่งช่องนะครับพูดได้ว่าน้องเนี่ยเดินควบคู่ไปกับแทงเลยครับ <laughs> นั่นหมายความว่าโอกาสที่น้องจะโดนตีแล้วตายเนี่ยจะสูงมากๆนะครับถ้าเรายกระดับขั้นของน้องไม่สูงพอนะเพราะมันไม่ใช่แทงนะครับเอาจริงแทงเกมนี้ต่อให้เป็นแทงก็เถอะคือถ้าโดนลุมหัวจริงๆอ่ะแป๊บเดียวมันก็หายนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการวาง position ต่างๆนะครับส่วนตัวผมให้สโมกี้กินขาดนะเพราะสโมกี้เนี่ยเวลาที่เราวางเขาตำแหน่งไหนเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็แทบจะไม่ขยับนะครับยืนเขย่าตะเกียงอยู่ตรงนั้นทำให้การ set up ทีมอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันง่ายกว่าน้องมิโคล่าเยอะนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาเปรียบเทียบแค่น้องมิโคล่ากับสโมกี้นะครับแต่เอาจริงความสามารถของมิโคล่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกนะครับว่าการ buff ของน้องมันเหมือนกับหยิบยืม buff ของตัวละครสโมกี้มาหน่อยโลวานมานิดนึงเดเมียนเอามาส่วนหนึ่งเป็นการรวมของตัวละคร sup หลายๆอย่างนะครับมาใส่อยู่ใน เซต skill ของน้องมิโคล่านะครับด้วยความหลากหลายนี้มันก็เลยส่งผลมาให้ตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ยากนะครับทำให้เงื่อนไขเนี่ยมันเยอะตามไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นระยะโจมตีของน้องนะครับการจัดวางตำแหน่งเราต้องคุมโซน arena ให้มีฝ่ายเรามากกว่าศัตรูรวมไปถึงถ้าเราไม่อยู่ในโซน buff ต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับไม่เหมือนตัวละครอื่นที่สามารถแจกจ่าย buff ต่างๆได้ง่ายกว่าน้องมิโคล่าเยอะมากนะเพราะฉะนั้นปิดท้ายนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่ไม่ใช่สายเติมเงินรวมไปถึงผู้เล่นใหม่นะครับอย่าเพิ่งรีบเปิดน้องมิโคล่านะที่ผมอยากจะมาเตือนเนี่ยก็คือตรงนี้จริงๆครับเพราะไม่ใช่อะไรคือผมอะกลัวเพื่อนๆเปิดไปแล้วใช้งานน้องได้ไม่ดีพอเดี๋ยวจะเสียกำลังใจในการเล่นซะเปล่าๆนะหรือถ้าอยากเปิดจริงๆยังไงผมก็อยากให้เพื่อนๆรอดูรีวิวการใช้งานจากเพื่อนๆคนอื่นหลายๆคนก่อนค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับเพราะเกมนี้หลังจากที่ทีมงานเขาแจกตั๋วชุดแรกไปเนี่ยตั๋วที่ได้มาเพิ่มมันก็จะน้อยลงพอสมควรนะไม่สามารถเปิดได้แบบเป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนครั้งแรกสุดแล้วนะครับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหรือถ้าไม่รีบจริงๆเพื่อนๆรอจบซีซั่นก็ได้ครับไม่แน่น้องมิโคล่าเนี่ยอาจจะถูกเพิ่มเศษในร้านค้านะครับให้เราสามารถไปแลกน้องเป็นตัวแบบไม่ต้องเปิดได้เลยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารรวมไปถึงเทคนิคดีๆจากเกม AFK Journey นะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องของผมไปด้วยนะกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を。